เรามาอยู่กันที่ The Old Operating Theatre Museum ค่ะ
ตึกนี้คือถ้าเดินผ่านไปเฉยๆจะไม่รู้เลยว่ามีพิพิธภัณฑ์อยู่ด้านใน พอเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องใช้บันไดไม้ ซึ่งเป็นบันไดวนเดินขึ้นไปยังพิพิธภัณฑ์ด้านบน บันไดเนี่ยมีทั้งหมด ห้าสิบสอง ขั้น แล้วมันแคบมาก ใช้ได้ทีละหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ คือสวนกันไม่ได้เลย ตัวบันไดแต่ละขั้นก็แคบ ถ้าพลาดก็คือจบอะ
สถานที่นี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลเซนต์โทมัส ซึ่งเชื่อว่าเป็นโรงพยาบาลที่เก่าแก่ที่สุดในลอนดอนค่ะ โรงพยาบาลเซนต์โทมัสสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก ค่ะ หลังจากนั้นก็มีการต่อขยายในส่วนของ Old Operating Theatre ก่อนหน้านี้เขาจะใช้เป็นที่เก็บพวกสมุนไพรที่ปรุงยา
บริเวณทางเข้าเนี่ยเขาจะมีประวัติเกี่ยวกับโรงพยาบาลเซนต์โทมัสตั้งแต่เริ่มสร้างไปจนถึงเหตุการณ์ไฟไหม้ในปี หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง แล้วก็ได้ย้ายไปสร้างใหม่แถวเวสต์มินสเตอร์ค่ะ เนื่องด้วยห้องใต้หลังคาเนี่ยทำจากไม้ทั้งหมดเลยจะค่อนข้างเก็บเสียงนะคะ ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าถ้าเสียงที่พูดเนี่ยมันอาจจะดูเบาเพราะว่ากลัวจะไปรบกวนคนอื่นที่มาเข้าชมค่ะ
อันนี้เขาจะเป็นเกมให้เราลองหาสิ่งของที่มีอยู่ใน Old Operating Museum ว่าเราจะเจอตามที่เขากำหนดมาหรือเปล่านะคะ ห้องใต้หลังคาแห่งนี้นะคะ ถูกจัดเป็นพื้นที่สำหรับตากสมุนไพร แล้วก็เก็บสมุนไพรในการรักษาเพื่อที่พวกพยาบาลเนี่ยจะได้ไม่ต้องเดินทางไปไกล
เขาเชื่อว่าห้องที่ทำจากไม้โอ๊กเนี่ยจะเป็นตัวช่วยดูดซับความชื้น แล้วก็ช่วยป้องกันในเรื่องของตัวเลือด
จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง เนี่ยเขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่สำหรับดูแลผู้ป่วยหญิงของโรงพยาบาลเซนต์โทมัสค่ะ
สิ่งของที่เขาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ส่วนใหญ่ก็คือ original ดั้งเดิมเลย น้อยชิ้นที่เขาจะรีเมคขึ้นมาใหม่ จะมีบางโซนที่เขาห้ามถ่ายรูปนะคะ จะเป็นพวกชิ้นส่วนของมนุษย์ที่นำมาดองไว้ ซึ่งเขาจะติดป้ายไว้ว่าใครเป็นผู้บริจาค แล้วก็บริจาคในปีคศไหนค่ะ
เป็นคำสั่งของศาสนาที่ให้มีการปลูกพวกสมุนไพรเป็นเหมือนพืชผักสวนครัวเพื่อที่จะได้เอามาใช้ในการปรุงยา แล้วก็ดับกลิ่นอย่างลาเวนเดอร์เนี่ยเขาก็จะเอามาดับกลิ่นห้องเก็บศพอะไรแบบนี้
อย่างใบราสเบอร์รี่ สะระแหน่จะช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ปวดท้องในเด็ก คือถ้ามีเวลาอ่านทั้งหมดนะ เอาจริงๆ กลับบ้านไปคือไปเป็นเภสัชได้เลยอะ
หน้ากากอันนี้นะคะ ในสมัยก่อนเชื่อกันว่าอหิวาตกโรคเนี่ยมันติดต่อกันได้ด้วยอากาศเป็นพิษด้วยทางเดินหายใจอะไรอย่างนี้เขาก็เลยมีการสร้างหน้ากากอันนี้ขึ้นมา ตรงจะงอยปากเนี่ยก็คือจะใส่พวก สมุนไพรที่มีกลิ่น จะเป็นการ protect ป้องกันการติดเชื้อของแพทย์ แพทย์ก็จะใส่หน้ากากนี้เวลาไป รักษาผู้ป่วย
ในโซนนี้เขาจะพูดถึงทฤษฎีการรักษาแบบต่างๆในยุคนั้น อย่างทฤษฎีของฮิปโปเครติสหรือว่าบิดาแห่งการแพทย์ เขาบอกว่าร่างกายของคนเราเนี่ยประกอบด้วยเลือดน้ำดีเหลือง น้ำดีดำ เสมหะ สี่อย่างนี้หากไม่มีความสมดุลกัน ก็จะเกิดอาการเจ็บป่วยได้ การปล่อยเลือดเนี่ยก็ถือเป็นการรักษาสมดุลในร่างกายเช่นเดียวกัน ในสมัยก่อนเขาก็มีการครอบแก้วนะคะ แต่ว่าคุณหมอเนี่ยเขาจะกรีดทางผิวหนังก่อน แล้วก็ค่อยเอาแก้วอุ่นเนี่ยมาครอบ แล้วก็มีการใช้ปลิงดูดเลือดด้วย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาจะทำโดยศัลยแพทย์เท่านั้น ตรงนี้เขาจะบอกถึงวิธีทำยาเม็ดกับยาลูกกลอนในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด สิบเก้า ซึ่งเป็นที่นิยมมากเพราะว่าเขาเชื่อกันว่ายาเม็ดเนี่ยประกอบไปด้วยสัดส่วนตัวยาที่ค่อนข้างแม่นยำ อุปกรณ์หลักก็จะมีครกสากตำให้เป็นแป้ง แล้วก็ใช้กลูโคสเหลวเป็นตัวเชื่อม <laughs> อ่าผู้ป่วยหายจากโรคที่เป็นอยู่แล้วก็ไปรักษาเบาหวานต่อ โอเคเสร็จแล้วเขาก็จะเอาเข้าแม่พิมพ์เพื่อที่จะทำให้มันมีขนาดเท่าๆกัน อย่างที่บอกไปว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเคยปรับเปลี่ยนเป็น สถานที่สำหรับดูแลผู้ป่วยหญิงก็จะมีดีเทลเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงทั้งโรคต่างๆที่พบในผู้หญิงสุขภาพผู้หญิงไปจนถึงการดูแลคุณแม่ตั้งครรภ์วิธีทำคลอดในสมัยก่อนแล้วก็การคุมกำเนิดโดยใช้กระบอกฉีดที่รูปร่างหน้าตาเหมือนกระบอกล้างจมูกหรือว่าที่ส่วนก้น อุปกรณ์ทำคลอดตรงนี้นะคะก็ใช้ในกรณีที่ปากมดลูกไม่เปิด เปิดน้อยหรือว่าเด็กไม่กลับหัว เขาบอกว่าคุณผู้ชายดูไว้นะคะ แล้วก็อย่าใช้มันพร่ำเพรื่อ
ต่อมานะคะจะเริ่มเข้าสู่ในโซนของเอ่อ operating theater หรือว่าเป็นโซนที่ จัดแสดงการผ่าตัดในสมัยก่อน
รอบนอกค่ะจะมีข้อมูลการก่อตั้งของ theater รวมไปถึงอาจารย์แพทย์ที่มาสาธิตการผ่าตัด แล้วก็พวกอุปกรณ์ที่ใช้ในการผ่าตัดในยุคนั้น มียาชายาสลบที่ถือว่าใหม่มาก เพราะฉะนั้นการผ่าตัดในช่วงแรกๆเลยยังเป็นการผ่าตัดสด
หลังจากที่ปิดตัวลงไปนะคะ ก็มีคนมาค้นพบอีกทีก็คือเรมอนด์ รัสเซลค่ะ โรงผ่าตัดแห่งนี้เป็นโรงผ่าตัดแห่งเดียวที่เก่าแก่ที่สุดที่เหลืออยู่ในยุโรปค่ะ แล้วก็มีการเปิดให้เข้าชมเป็นพิพิธภัณฑ์จนถึงทุกวันนี้ค่ะ คือในสมัยก่อนคนส่วนใหญ่ที่มารับการรักษาที่นี่ก็จะเป็นคนยากจน ถือเป็นจุดแรกเริ่มในการศึกษา การรักษา ทางการแพทย์โดยใช้วิทยาศาสตร์ค่ะ บางเคสก็ ยังไม่มียาชาหรือว่ายังไม่มียาสลบ ก็ทนเจ็บเอา ทำไมถึงใช้คำว่า theater เพราะว่าอันนี้จะเป็นห้อง จัดแสดงการผ่าตัดเหมือนให้นักศึกษาแพทย์มาเรียนรู้
สำหรับคนที่เข้ามาเรียนก็จะได้ ใบ certificate แบบนี้ค่ะ
แสงในห้องนี้ค่ะ ด้านบนมันจะเป็นกระจกอะเนาะ ใช้แสงธรรมชาติ ในการผ่าตัด แล้วก็ห้องนี้สามารถจุคนได้มากกว่า หนึ่งร้อย คน เป็นเหมือนปลากระป๋องอะอัดกันอย่างเงี้ย ด้านล่างจะเป็น assistant ที่จะคอย ช่วยในการผ่าตัด ส่วนด้านบน บนสุดเขาบอกว่าให้นักศึกษาพวกเด็กใหม่ เฟรชชี่ มาดู บางคนก็ตะโกนโวกเวกโวยวาย มีสูบบุหรี่ ระหว่างดูการผ่าตัดก็ต้องมีคนเสียชีวิตเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว มีคนบอกว่าเห็น หญิงชราใส่ชุดสีดำ หน้าตาก็ดูโศกเศร้า คาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากการผ่าตัด แล้วก็ มีคนบอกว่าพบผู้หญิงใส่ชุดสีขาวในเวลากลางคืน สำหรับเจ้าหน้าที่ที่เฝ้า พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็บอกว่าบางทีเห็น พวกลิ้นชักอะไรอย่างเงี้ยเปิดเอง ทั้งๆที่มันก็เป็นลิ้นชักเก่าไม่ได้เปิดง่ายขนาดนั้น เขามั่นใจแล้วว่าปิดหมดแล้ว อืม
The Old Operating Theatre Museum and Herb Garret เปิดวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์เวลา สิบโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น สำหรับตั๋วค่าเข้าผู้ใหญ่หนึ่งท่านอยู่ที่ เก้า ปอนด์ค่ะ สามารถมาซื้อตั๋วที่พิพิธภัณฑ์เลย หรือว่าจะซื้อออนไลน์ล่วงหน้า ตามลิงก์ที่แปะไว้ใต้คลิปก็ได้ค่ะ ที่แห่งนี้ไม่มีห้องน้ำให้บริการนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้เข้ามาให้เรียบร้อยก่อนค่ะ สำหรับเส้นทางในการมานั่งใต้ดินมาขึ้นที่ London Bridge เลี้ยวเข้าถนนเซนต์โทมัส ก็จะเจอกับพิพิธภัณฑ์ซ้ายมือค่ะ